แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึ่งนะคะเนาะวันแรงงานท่านผู้ชม เป็นยังไงท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ ไปผิดทางเนาะท่านผู้ชม โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยเจาะ บ่เข่าเด้อท่านผู้ชมเจาะผิดโต เด่นแปดได้เก้าแอดมินหน่อยเจาะ ให้ที่เก่าวิ่งเก่ารูดเก่าเนาะค่ะเนาะ วิเคราะห์ไปผิดทางท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เก่าบ่มีบ่มา เลขเด่นที่สามารถจะวิ่งได้รูดได้ เก้าสามห้าบ่มาเนาะท่านผู้ชม เก้าสามห้า เข้าไปที่เด่นแปดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยวิเคราะห์ไปผิดทาง เด่นแปด เข้าในสิบห้าคู่วินก็คือแปดหกคู่เดียวเด้อท่านผู้ชม แปดหกคู่เดียวตรงๆฮานอยรอบ ปกติเนาะค่ะเนาะ เอาท่านใดใดดีใจนำเด้อค่ะเด้อแปดหกมีท่านใดใดบ่เนาะแปดหก เมื่อวานนี้ก็ วิเคราะห์ไปผิดทางท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อท่านผู้ชมสำหรับฮานอยมัดรวม ฮานอยมัดรวมมื้อนี้วันแรงงานบ่หยุดเนาะค่ะเนาะบ่หยุดหยุดแต่รัฐบาลไทย ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้เด้อท่านผู้ชม รัฐบาลไทยสิออกแล้วท่านผู้ชมมื้ออื่นแอดมินหนูน้อยยังว่างรัฐบาลไทยยังบ่หมดอยู่ เหลืออยู่ข้างบน ชุดบน บ่ทันว่างอยู่ท่านผู้ชมชุดบนเก้าคู่ แต่ว่าล่างว่างให้แล้วเด้อค่ะเด้อชุดบนเก้าคู่ บ่ทันว่างอยู่ท่านผู้ชมเอ้า หลังจากคลิปฮานอยพอกันเนาะค่ะเนาะ กับรัฐบาลไทย สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่น จับวินนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดสองสี่ เด่นห้าและหก เด่นตามสูตรหากับหก เด่นประจำวันก็คือ แปดมาเด้อท่านผู้ชมแปดมา เด่นตามสูตรต้องดึงห้ากับหกมาแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะเนาะ สิบห้าคู่วินนะคะห้าหก ห้าเจ็ดเด่นประจำวันบาง มือกับบ่มาเด้อท่านผู้ชมคือเมื่อวานนี้บ่มาเนาะค่ะเนาะเด่นประจำวันไม่มาสักตัวเลยนะคะเมื่อวาน มาแค่เลขเด่น ตามสูตรท่านผู้ชม ห้าแปด ห้าสอง ห้าสี่ หกเจ็ด หกแปด หกสอง หกสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสี่และสองสี่นะคะ เลขเด่นประจำวัน แปดสองสี่ได้ท่านผู้ชมแปดสองสี่แต่ว่ามันมาเด่นให้เห็นก็คือแปดตัวเดียวเด้อท่านผู้ชม มันมาตามสูตรมันมาตามสูตรที่หลุดได้ก็คือแปดสำหรับเลขติด บัดที่นี้มาเบิ่งเลขเด่นแอดมินสิเจาะให้ตัวใดท่านผู้ชม เด่นห้ากับหกจะเจาะตัวไหน เด่นห้าและหกแอดมินเจาะให้หาเด้อท่านผู้ชม วิ่งห้ารูดห้า ห้านี่วิ่งได้รูดได้เลยท่านผู้ชมมื้อนี้ หกคู่เด่นนะคะก็จะมีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าสองห้าสี่ และหกสี่ หกคู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินเจาะ ใส่หาวิ่งหารูดหา หากท่านใดที่ มักเด่นประจำวัน ก็คือแปดเด้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันพุธก็คือแปด วิ่งได้รูดได้ เด่นในตารางก็คือห้ากับหกวิ่งได้รูดได้แอดมินเจาะให้ที่ห้าเด้อท่านผู้ชมเจาะให้ที่ห้าหากับหกนี่แหละท่านผู้ชมแอดมินสิเจาะถึกทางบอ มาอย่างน้อยแน่นอนหนึ่งตัวหรือมาคู่นะคะเนาะหรือกอดคอกันมาก็ได้ เมื่อวานนี้มีเลขพี่น้องก็ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินเบิ่งก่อนนะคะเด้อ เมื่อวานนี้ มีเลขพี่น้องอยู่คือหนึ่งศูนย์นะคะเนาะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ อ่าสองคู่วัดใจ สองคู่วัดใจก็คือห้าเจ็ด ห้าแปดเด้อค่ะเด้อห้าเจ็ดห้าแปดสามรอบฮานอยท่านผู้ชมสามฮานอย เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดถ้าไปต่อเลขบ่เข้าขาดทุนเด้อท่านผู้ชมแอดมินจะบอกทุกคลิป ได้แล้วคือหยุดนะคะหากไปต่อเลขบ่มาโตไผโตมันเด้อท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ไปต่อคือเก่าท่านผู้ชม หกวันติดเนาะค่ะเนาะหกวันติดแล้วไปต่อ สามารถไปต่อได้ท่านผู้ชม ชุดสามตัวเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมสามตัว สามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามด้วยค่ะเด้อ สำหรับในกลุ่ม แอดมินก็จะส่งแนวทางตัวเลขฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนาเข้าให้เสมอเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาก็ส่งเฉพาะมือที่ออก ฮานอยส่งเสมอเด้อค่ะเด้อ สำหรับฮานอยเข้ากลุ่มฟรีทักไลน์นะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สั่งสบู่กาแฟยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะหนึ่งแพ็คมีสิบก้อนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีเขาชะงุมและโมโนนะคะเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปด้วยค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเนาะค่ะเนาะ มาสั่งยาสีฟันนำแอดมินไปลองใส่ด้วยค่ะเด้อยาสีฟันสกัดจาก เห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยค่ะเด้อเป็นยาสีฟันสมุนไพรท่านผู้ชมลองมาสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม เอาสุดท้ายนี้แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ